สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเชียร์ผมแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับคลิปนี้ผมจะมานะครับไอพีซีได้ดูครับสำหรับวิธีขั้นตอนนะครับในการทำ ตัวกันรั้งสไลด์นะครับพี่ครับในครั้งก่อนผมให้ดูตัวสไลด์ไปแล้วครับว่าครอบสไลด์ทำยังไงนะครับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนในการทำ คันรั้งนะครับหลายคนนะครับทำคันรั้งไม่เป็นนะครับบอกว่าจะทำคันรั้งยังไงนะครับในการสไลด์ลำนะครับง่ายๆครับวิธีขั้นตอนวิธีการทำมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับใช้อะไรบ้าง ไปดูครับอันดับแรกนะครับผมจะใช้ท่อทั้งหมด3ชิ้นนะครับ3ชิ้น แล้วก็เป็นก็ต่อตรงอีก1ชิ้นแล้วก็ ที่สำคัญก็คือตัวที่เป็น สำหรับคันสไลด์ผมจะใช้ ตะปู3นิ้วนะครับเพื่อนๆครับ ในรูปดูนะครับ จะเป็นตะปู3นิ้วเพื่อจะเป็นตัวสไลด์นะครับอันที่2ก็จะเป็นก็ต่อตรงนะครับ4หุ่น1ตัวความยาวอยู่ที่3เซนเราตัดออกมาเป็น3เซนนะครับ ที่สำคัญก็คือตัวที่เป็นท่อนะครับผมจะย้ายท่อนิ้วครึ่งหรือว่าท่อไม่ใช่ขออภัยครับจะเป็นท่อ1/2หรือว่าท่อ4หุ่นนะครับความยาวและแต่ท่านจะใช้นะครับอันดับที่2ก็เป็นท่อเหลือง3หุ่นเพื่อจะเป็นท่อในของมัน สำหรับตัวที่เป็นสไลด์แกนด้านในครับเพื่อจะไปสวมกับตัวข้องอล็อกลำนะครับ เพื่อจะให้มันไม่ฝืดนะครับลื่นไหลได้ดีนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่สำหรับตัวที่เป็น ตัวสไลด์ครอบสไลด์นะครับก็ตามนั้นนะครับแล้วอย่างหนึ่ง หัวใจหลักสำคัญนะครับก็จะเป็นท่อใน8มิลนะครับท่อใน8มิลเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ ท่ออลูมิเนียมตัวนี้ครับจะเป็น ท่อ LURRUL เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าก็คือเป็นท่ออลูมิเนียมความโตของมันครับรู8มิลนะครับโตนอก1เซนนะครับก็เท่ากับมันจะเป็น10เซนนะครับถ้าวัด ผ่าศูนย์กลางแล้วนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็น10เซนโตนอก1มิลนะครับพี่ครับก็จะเป็นทั้งหมด10มิลนะครับรูใน8มิลนะครับก็จะใช้ได้ทั้งลูกเหล็กที่เป็น8มิลกับลูกเหล็กที่เป็น5/16แล้วก็หัวโดม8มิลมันจะใช้ด้วยกันครับส่วนวิธีล็อกลูกนะครับจะใช้แม่เหล็กแรงดันแบบไหนเดี๋ยวผมก็ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เอาคันรั้งก่อนนะครับอันดับแรกครับเมื่อเราครบอุปกรณ์ครบหมดแล้วครับ เอาก็ต่อตรงครับมาสวมกับท่อสี่หุนนะครับสวมเข้าไป ให้ได้ระยะตามในรูปนะครับให้เสมอกันหลังจากนั้นก็เดินกาวร้อนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับหลังจากนั้นเอาท่อเหลืองมาครับท่อเหลืองเอามาท่อเหลืองสามหุนเอามาสวม นะครับใส่เข้าไปใน ท่อ สี่หุนโดยใช้นะครับ กระดาษกาวย่นครับพันเป็นช่วงๆเพราะว่าตัวนี้มันจะหลวมนิดนึงนะครับมันจะหลวมนิดนึง หลวมนิดเดียวนะครับแต่เราก็แค่พันไปรอบนึงนะครับเพราะว่าตามหลักจริงๆครับตัวนี้นะครับมันจะฟิตพอดีแต่ตัวนี้ท่อได้มาครับมันจะหลวมนิดนึงก็มันอยู่ ผมจะใช้ท่อนาโนเหมือนกันครับท่อเหลืองสามหุนครับแต่ตัวนี้ท่อไม่ได้ขนาดเท่าไหร่ครับมันจะหลวมนิดนึงนะครับผมเลยต้องพันครับแล้วก็ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บครับตากาวเดินกาวร้อนนะครับเดินกาวร้อนแล้วก็ กระแทกให้มันเข้ากันนะครับก็จะได้ตามในรูปนะครับ หลังจากนั้นครับทำยังไงครับ mark ตรงข้อต่อครับ mark ตรงกลางเลยครับเราจะเจาะโดยเราจะใช้ดอกสว่านครับดอกสว่านผมจำเบอร์ไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ครับมันเป็น4 มิลหรือ3 มิลนะครับ โดยเอาดอกสว่านมาเทียบกับตะปู3 นิ้วครับให้ขนาดเท่ากันครับหลังจากนั้นก็ เจาะเลยครับ เจาะสว่านให้ทะลุทั้งสองด้านนะครับพอทะลุทั้งสองด้านเลยตอนนี้ครับเอาตะปูมาแยงมันแยงเข้าไปมันก็ได้ครับแต่นี้ มันจะ ไม่ เราจะให้มันลึกเข้านั้นอีกฝั่งหนึ่งเราต้องใช้บอสนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น สว่านดอกเจดีถ้าไม่มีดอกสว่านดอกเจดีเพื่อนๆสมาชิกก็ใช้ ตัวที่เป็นดอกสว่าน10 มิลนะครับเพื่อเจาะข้างเดียวนะครับเจาะข้างเดียวเพื่อใช้หัวตะปูมันเข้าด้านในนะครับเจาะเข้าไปก็ใส่หัวตะปูเข้าไปนะครับเห็นไหมครับตามในรูปนะครับยัดเข้าไปมันก็จะได้ ยึดติดกับมันพอดีนะครับดังนั้นครับเมื่อได้แล้วครับเราก็เล็งให้ตรงนะครับแล้วก็เดินขาร้อนนะครับไปนิดนึงเพื่อจะให้มันอยู่ตัว เพื่อนสมาชิกคงเข้าใจนะครับ แต่ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ ตัวที่เป็นท่อในที่เป็นท่ออลูมิเนียม8 มิลนะครับ ก็เดินก็เทปพันเกลียวไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ยัดเข้าไปนะครับเพื่อนสมาชิกสงสัยว่าทำไมผมใช้ ท่ออลูมิเนียมทำไมบางจังนะครับตัวนี้ครับมันจะดีอย่างหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกับตัวที่หนาที่เป็น หนาแบบนู้น5 มิล1 เซนงั้นมันหนาเกินไปครับมันจะหนักตัวนี้มันจะดูดสะดวกกว่าแล้วก็มันจะ modify ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งเวลาเราติดแม่เหล็กมันจะติดง่ายนะครับไม่เหมือนกับตัวหนาๆครับมันติดยากนะครับเราต้องเจาะหลายๆอย่างสไลด์หลายๆอย่างนะครับตัวนี้ไม่ต้องเจาะอะไรเลยครับใส่อลูมิเนียมใส่แม่เหล็กครับมันจะดูดแน่นได้ดีกว่าสำหรับ แบบที่เป็นขอบหนาๆนะครับพี่ครับเลยผมนิยมจะใช้ตัวนี้มากกว่าครับท่อฉะนั้นแล้วครับท่อจะเป็น URL นะครับตัวนี้อลูมิเนียม URL นะครับมันจะไม่เหมือนกับอลูมิเนียมทั่วไปนะครับตัวนี้มันเกรดมันจะดีนะครับ ที่ เจ้าของร้านเขาแนะนำมานะครับว่าตัวนี้มัน URL นะครับผมจำได้แล้วนะครับก็ส่วนมากมันจะหายากเฉพาะ URL ตัวนี้นะครับ มันเป็นท่อ3หุนนะครับตามหลักจริงๆในสอบช่างก็จะเรียก3หุนแต่มันจะรูพอดีกับ หัวโดม8มิลกับลูก8มิลมันจะดีพอดีเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วทีนี้ <coughs> พอติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ทำไม พอยัดท่อ8มิลไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ ผม ให้เพิ่มให้ความแข็งแรงครับถ้าเราไม่ยึดอย่างนี้มันจะสไลด์ไม่ได้ครับมันจะหลุดนะครับมันไม่แข็งแรง ผมจะใช้กระดาษทิชชู่ครับดึงกระดาษทิชชู่ไปเลยครับแล้วม้วนๆเข้าไปแล้วก็แหย่เข้าไปในท่อ ระหว่างท่ออลูมิเนียม8มิลกับท่อเหลือง3หุนครับใส่เข้าไปเลยครับใช้ไขควงตัวเล็กครับแหย่เข้าไปอัดเข้าไปครับไอ้มันตรงกับรู ไอ้มันตรงกับรูที่เราเจาะ กับตัวที่เราใส่ตะปูไปนะครับถ้าเรายึดไม่ตรงครับเดี๋ยวเราเดินกาวร้อนครับมันจะไม่แข็งแรงครับหลังนั้นครับพอไอ้มันยึดตรงรูแล้วเห็นไหมครับไอ้มันตรงรูหลังจากนั้นครับเราเดินกาวร้อนไปเลยครับเดินกาวร้อนที่รูแล้วก็เดินกาวร้อนด้านในครับเพื่อจะให้กาวตัวนี้ครับไปยึดติดแน่นกับตุงหัวตะปูนะครับมันจะเพิ่มความแข็งแรงนะครับพี่ครับพอเพิ่มความแรงอย่างนี้แล้วครับเห็นไหมครับมันจะแข็งแรงถ้าเราไม่เดินกาวร้อนลักษณะนี้มันจะไม่แข็งแรงหลังจากนั้นครับรูอีกด้านหนึ่งที่เราเจาะ10 มิลครับเห็นไหมรูมันใหญ่ๆเราใช้เลยครับเราจะใช้ผง PVC นี่แหละครับไปโรยอุดแล้วก็เดินกาวร้อนครับ เดินกาวร้อนเพื่อจะให้มันเสมอกันปิดรอยรูตรงนั้นครับแล้วจะเอามีดคัตเตอร์ครับมากรีดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับ ก็เราก็เอาแม่เหล็กนะครับ ตรงตูดมันครับเอาแม่เหล็ก2ชิ้นมาใส่นะครับผมเดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดู ใส่แม่เหล็กให้เรียบร้อยนะครับเดินกาวร้อนให้เรียบร้อยนะครับผม PVC อุดตูดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ครอบสไลด์ลำสไลด์เหมือนคลิปที่แล้วครับครอบกับท่อ6หุน ท่อหุนเพื่อจะให้มันสไลด์ลำครับตามนั้นเลยนะครับตามในรูปนะครับแล้วทีนี้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกไม่เข้าใจตรงตามสไลด์ลำตรงนั้นครับเพื่อนไปดูเพื่อนสมาชิกไปดู คลิปที่ผ่านมาครับตัวสไลด์ลำนะครับอันนี้เป็นตัวกันรั้งนะครับพี่ครับพอทีนี้พอใส่กันรั้งติดกาวเรียบร้อยเดินกาวร้อนเรียบร้อยโรยผง PVC เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาดัดนะครับมาดัดตัวตะปู3นิ้วนะครับดัดไอ้โค้งงอนิดนึงเพื่อไอ้มันสไลด์ง่ายนะครับถ้าตรงๆมาครับมันจะสไลด์ยากครับใช้เหล็กอะไรก็ได้ผมจะใช้ด้ามค้อนครับมาดัดให้มันงอนิดนึงนะครับหลังจากนั้นผมจะใช้ท่อขาว16 มิลนะครับตัดให้ได้4เซนนะครับ4เซน4เซนครึ่งก็ได้ครับแล้วแต่แล้วเอาแผ่น PVC เรียบมาอุดข้างหนึ่งแล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็เจาะรูเพื่อจะเอามาสวมกับ ปลายกับหัวตะปูนะครับปลายตะปูที่เราจะไปดึงกันรั้งครับพอสวมไปปุ๊บก็ได้ตำแหน่งก็จะใช้ตัวที่เป็น กระดาษทิชชู่เหมือนเดิมครับกระดาษทิชชู่ดีที่สุด เอามาอุดนะครับแหย่เข้าไปเลยครับม้วนม้วนม้วนแล้วก็แหย่เข้าไปนะครับเดินให้มันรอบนะครับแล้วทีนี้เราก็เดินกาวร้อนหยอดเข้าไปนะครับพอเดินหยอดกาวร้อนเข้าไปครับมันจะแข็งแรงมากนะครับหลังจากนั้น พอมันเราร้อนกาวร้อนเสร็จปุ๊บครับเราก็ใช้กระดาษทิชชู่อีกครับมายัดเข้าไปยัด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 แล้วก็เดินกาวร้อนยัดยัดยัดไปแล้วก็เดินกาวร้อนจนมัน เต็ม กับท่อ16 มิลที่เป็นคันรั้งครับหลังจากนั้นก็ปลายมันครับเราจะอุดด้วยผง PVC อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินกาวร้อนครับมันก็จะได้ แข็งแรงและก็สวยงามตามนั้นเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะเอาแบบไหนจะทำแบบไหนก็แล้วแต่ครับแต่นี่ผมคลิปนี้ผมเป็นไขลายให้สำหรับตัวคันรั้งสไลด์นะครับ ง่ายๆ โดยการใช้ตะปู 3 นิ้ว ท่านจะเอาตะปูกี่นิ้วก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่ความสามารถของท่านนะครับแต่ผมจะเอา 3 นิ้วมันจะสะดวกกว่านะครับมันก็ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปครับมันก็รับแรงได้สำหรับตัวคันรั้งสไลด์นะครับตามนี้แล้วกันครับถ้า FC ไม่เข้าใจครับย้อนดูคลิปนะครับจากต้นจนจบนะครับวิธีการทำยังไง ผมคิดว่าคลิปนี้เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจครับว่าสไลด์ลำทำแบบไหนทำยังไงนะครับก็ไม่ต้องไปยุ่งยากไปสั่งทำตีปลอก เป็นสไลด์นะครับเชื่อมอย่างนู้นมันจะราคาเยอะเกินไปนะครับไอ้นี้อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าท่านไม่เอาปลอกแบบที่เป็นพรม ท่อสีขาวที่มาทำท่านจะเอาแบบกลมๆอะไรก็ได้มายึดก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วแต่ท่านจะไปพลิกแปลงเอานะครับนี่ผมทำเป็นไข่ลายให้ดูและก็ผมก็เอาตัวนี้แหละครับมาทำตัวสไลด์ลำที่ทำคลิปให้กับ FC ได้ดูไปนะครับสำหรับตัวสไลด์ลำงบน้อย 8 มิลหัวโดม และก็ลูกเหล็กหัวโดมนะครับ FC ท่านใดสงสัยนะครับก็ทักมาได้ครับบาโจพิสิทธิ์ครับผมยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะทำครับก็ทักมาแล้วกันปรึกษาแล้วกันนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่ว่าผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงก็ทำผิดกฎหมายครับเอาไว้เข้าสวนเข้าไร่เข้านาบ่อปลาบ่อกุ้งไล่หมูไล่หมาไล่กาไล่แมวที่มาทำร้ายปศุสัตว์และการเพาะปลูกของเราเท่านั้นครับไม่ส่งเสริมให้ไปทำร้ายกันนะครับและก็ไม่ส่งเสริมให้ไปทำผิดกฎหมายนะครับเน้นย้ำเสมอสำหรับคลิปวิดีโอผมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ